เอาใหม่
ขอบนลาตมีอะไรก็ได้ อมสำเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา อะอะอะ อะ ตัวดี อาสยบาบาวาสอันใด เป็นปุญญาสัมปนาบาบามีพระเจ้าขอครูบาเจ้ามาเลย
อันที่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
ขอเด็กดาองค์พ่อแม่พระราชินีหมู่บน ลาลามีและได้ก่อฟ้า องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาราชาโลกพระโลวาเจ้าขอสาธุดี
เรา ขอเดชะองค์สมเด็จ
อาสยงบาวาวาสฝันได้เป็นปุญญาศพสนาบาบามี
พระเจ้าที่ไม่เจ็บพี่เดี๋ยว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 
ขอหัว
เดี๋ยว
ขอเจ้าขอโกบาเจ้า น้องเจ้าขออาทูลี
ไปดีๆมหาราชา
สา ธุ ดีมหาราชินีสาธุดีมหาราชา
และอันเนี้ยเพลงอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
เพลงพ่อแห่งแผ่นดิน
เออ
หนูร้องไม่เป็น
คิวน
แป๊บคิดก่อน อะไรนะ เดีย
หนึ่งสองมุมใจเอาไว้เดี๋ยวมองให้รีรีบนมาราชา บับบี้เอาไว้ดวงใจของใครลูกฟ้ามหาราชาบับบี้ของเราอีกอะ
น้ำเลือกไฟฟ้าปุระวัน
หานดารุณาแม่แม่ปัญหา
พลวงเขาหกชนะ
ตาดา นะ
ฉันเป็นเรื่องว่าโชคดี
ตาใจของเราปี เอาบันเสดาดิพอวิดีดีชีวา
มันเส ติพอเพียงมาเลี้ยงชีวา
เป็นปัจชยาฉับสมสุมสมยมใจเอาไว้เอามให้พี่พูนมาได้ค่ะ
ปัดสัญญา นี่ไงเค้ก
พระปีเอาไว้ดวงใจของใครของค่ะมา